นดีจะไปด้วย แต่จะต้องเข้าไปเกณฑ์ครอบครัวในเมืองก่อน และในคืนนั้นได้จัดให้หญิงที่เป็นลูกสาวหลวงบ้าง ลูกสาวจีนบ้าง มาปนเปื้อเจ้าอนุวงศ์แม่ทัพหลวง จะได้หลงเชื่อยินดี และตายใจหลงไหลในหญิงรูปงาม และพญาพรหมได้จัดม้าเร็วเป็นการลับยิ่งให้นำหนังสือไปแจ้งพญานครราชสีมา และพญาประหลัดว่า เจ้าอนุวงศ์ยกกองทัพใหญ่จะไปตีกรุงเทพได้ส่งทัพหน้าล่วงไปยังเมืองสระบุรีแล้ว และยึดเมืองนครราชสีมาไว้ และในวันนั้นเจ้าอนุวงศ์ให้นายทัพนายกองคุมพลเข้าไปในเมืองนครราชสีมา เก็บอาวุธยุทธภัณฑ์เอามาเป็นกำลังทัพเวียงจันทร์แต่เงินทองข้าวของไม่ต้องเอามา เพราะจะทำให้ชาวเมืองรักใคร่นับถือที่จะติดตามไปเมืองลาวโดยดี เวลานั้นพญาสุริยะภักดีทางกรุงเทพสั่งให้ไปราชการศักดิ์เล็กที่เมืองยโสธรทราบว่าเจ้าอนุวงศ์ยกทัพไปตีกรุงเทพจึงรีบเข้าหาเจ้าอุปราชติสะที่ยกทัพผ่านมาจะไปยึดเมืองร้อยเอ็ดสุวรรณภูมิด้วยอุบายต่างๆ เจ้าอุปราชตรัสว่าเรารักชอบพอนับถือกันจะไปตีกรุงเทพก็ไปเถอะแล้วขอให้กราบทูลกรุณาสมเด็จพระเจ้าแผ่นดินด้วยว่าเรามิได้คิดร้ายต่อกรุงเทพแต่ประการใดแต่หากขัดอำนาจเจ้าอนุวงศ์ไม่ได้ด้วยเกรงต่อชีวิตและลูกเมียจึงทำไปด้วยความจำใจแล้วมอบหนังสือให้เจ้าพญาสุริยภักดีติดตัวไปจะได้ผ่านทัพลาวสะดวกเมื่อเจ้าพญาสุริยภักดีมาถึงเมืองนครราชสีมาก็เข้าคำนับแสดงหนังสือต่อเจ้าอุปราชเจ้าอนุวงศ์ก็ให้ผ่านเมืองนครราชสีมาไปได้สะดวกฝ่ายเจ้าพญานครราชสีมาได้ทราบว่ากองทัพเจ้าอนุวงศ์เข้ายึดล้อมนครราชสีมาไว้จึงปรึกษากับพญาประหลัดว่าจะทิ้งครอบครัวไว้เห็นจะไม่ได้การต้องเพทุบายเข้าข้างอนุวงศ์ไปพลางก่อนเพื่อจะได้รักษาความปลอดภัยของครอบครัวไว้จนกว่าจะมีโอกาสหาช่องทางแก้แค้นตีทัพเจ้าอนุวงศ์ตามภายหลังเจ้าพญานครราชสีมาเห็นชอบด้วย จึงให้พญาประหลัดรีบเดินทางมาพบเจ้าอนุวงศ์และบอกว่า เวลานี้เจ้าพญานครราชสีมาหนีไปอยู่เมืองเขมรแล้วเพราะกลัวอำนาจเจ้าอนุวงศ์เจ้าอนุวงศ์เชื่อสนิทใจจึงมอบให้พญาประหลัดกับพญาพรหมเป็นนายทัพนายกองคุมครอบครัวเมืองนครราชสีมาไปเมืองเวียงจันทร์ส่วนกองทัพลาวซึ่งเจ้าอนุวงศ์สั่งให้เพียรามพิชัยเป็นนายกอง ระหว่างเดินทางนั้นพญาทั้งสองแกล้งนวงเหนียวให้ทัพลาวคุมครอบครัวไปช้าๆแกล้งปล่อยวัวเทียมเกวียนที่ขนย้ายข้าวของให้หนีแล้วก็หยุดตามจับพวกผู้หญิงก็แกล้งเมื่อยล้าอ่อนเพลียชะลอทัพให้ช้าเพื่อรอทัพเจ้าพญานครราชสีมาที่ไปเกณฑ์หัวเมืองอื่นๆให้ตามมาบรรจบเป็นทัพกระนาบทัพลาวพญาประหลัดและพญาพรหมก็รีบขึ้นไปหาเจ้าอนุวงศ์ทัพหน้าที่เดินทางไปก่อนว่าการเดินทางครอบครัวได้รับความอดอยากยิ่งนักจึงใคร่ขอเบิกมีดพระขวานเสียมปืนผาหน้าไม้เพื่อเอาไปเป็นเครื่องมือหาเสบียงอาหารขุดเพื่อขุดมันและหน่อไม้ตามมีตามเกิดระหว่างทางเลี้ยงครอบครัว เจ้าอนุวงศ์ได้ทราบดังนั้นก็เห็นด้วยอนุญาตให้ครัวนครราชสีมามีปืนผาหน้าไม้จอบเสียมไว้สำหรับติดตัวได้ ครั้นพวกครัวไทยได้อาวุธตามที่ขอมาแล้วนั้นเมื่อหยุดพักครอบครัวณที่ใดก็ปรึกษากันว่า บัดนี้คิดอุบายให้ขออาวุธจากพวกเรามาได้บ้างแล้วเรามาพากันจับพวกเราฆ่าเสียบ้างแล้วก็เก็บอาวุธที่ติดตัวมานั้นทำการเข่นฆ่าต่อไป เมื่อเกิดจลาจลขึ้นเราก็จะมีโอกาสได้กลับไปบ้านเมืองเพื่อคิดสู้ทางอื่นอีกต่อไป เมื่อปรึกษานัดแนะเป็นที่ตกลงกันแล้วพระณรงค์สงครามผู้ต้นคิดจึงสั่งกรมการผู้น้อยเที่ยวกระซิบบอกต่อๆกันไปว่าเย็นนี้เมื่อเดินทางไปถึงทุ่งสำริดก็เห็นจะพอดีได้เวลาหยุดพักเราจึงนำเกวียนเข้าวงล้อมเปิดช่องไว้ประตู3ด้าน ด้านครอบครัวไทยให้อยู่ภายในวงเกวียนกันให้พวกลาวอยู่ภายนอกวงเกวียนแล้วส่งพวกผู้หญิงสาวไทยให้ไปล่อพวกลาวให้ออกนอกวงเกวียนให้หมด พวกเราจะได้ลงมือทำการได้ถนัดเพราะพวกทหารลาวคงจะหลงไหลผู้หญิงไทยในครอบครัวไทยอยู่มากเราได้โอกาสก็จะให้สัญญาและลงมือจัดการกันเถิดเมื่อการเดินทางของครอบครัวไทยได้ทุ่งสำริดแล้วพวกผู้หญิงก็แกล้งทำเป็นเมื่อยล้าเด็ดเหนื่อยจะเดินทางต่อไปก็ไม่ไหวจึงขอหยุดพักครอบครัวและจัดการพักเกวียนตามคำขอร้องของพระณรงค์สงครามสั่งไว้แล้วนั้น ในเวลาพลบค่ำของวันนั้นพระณรงค์สงครามได้สั่งเสียจัดให้คุณหญิงโมอายุ40เศษภรรยาประหลัดซึ่งเป็นผู้ชำนาญในการขี่ช้างม้าให้เป็นแม่กองคุมผู้หญิงทั้งหมดแต่งกายห่มผ้าตะเบงมานเอาผ้าพกศีรษะให้เหมือนกันหมดมีอาวุธไม้เหลาตะบองเสียมเป็นอาวุธแล้วแต่จะหาได้ตลอดจนออกอุบายจัดหญิงให้ปลนเปลือนายทัพนายกองลาวให้เป็นหน้าที่ของคุณหญิงโมทั้งสิ้น เมื่อได้สัญญาในตอนดึกแล้วก็ให้ลงมือพร้อมกันข้างฝ่ายพระณรงค์สงครามเป็นนายกองคุมพวกชายแต่งกายพกศีรษะมีอาวุธมีดพระขวานและปืนบ้าง ซึ่งไปหลอกมาได้จากพวกลาวเป็นกองหน้ากรมการผู้น้อยเป็นปีกซ้ายขวาท่านพญาประหลัดเป็นผู้คุมกองเกวียนและเด็กเล็กชรา ฝ่ายพญาพรหมยกกระบัดเมืองคุมชายฉกรรจ์เป็นกองกลางเหมือนทัพหลวง ส่วนเพียรามพิชัยนายทัพลาวคุณหญิงโมจัดให้นางสาวเหลือธิดาสาวของหลวงเจริญกรมการเมืองนครราชสีมา นางสาวเหลือได้ถูกจัดส่งไปเป็นผู้บำเรอแก่ขุนพลเพียรามพิชัยตามลำพังโดยเฉพาะ พร้อมด้วยสั่งเสียกลอุบายเป็นที่เข้าใจกันดีตลอดแล้วจนขุนทัพลาวผู้นี้ลืมออกตรวจตาความเรียบร้อยรอบๆบริเวณค่ายพักในคืนวันนั้นฝ่ายนายกองนายหมวดคุณหญิงโมก็จัดให้พวกสาวๆนำสุราปลาปิ้งข้าวปลาอาหารไปเลี้ยงดูทำเป็นเอาอกเอาใจเสพสุรามึนเมาครั้นตกดึกเข้ายามเสาห่วงปลอดได้เพชรเลิกดีตามดีถีกำลังลาหูเข้าจับพระจันทร์คุณหญิงโมก็สลัดความอ่อนแอของหญิงออกทันทีโดยเป็นหัวหน้านำชาวครัวหญิงชายท่ามกลางความเงียบสงัดโห่ร้องอึงคนึงเป็นสัญญาขึ้นรอบๆทิศแล้วเข้าแย่งอาวุธข้าศึกเข้าสู้รบโดยไม่คิดชีวิตฝ่ายนายทัพนายกองลาวไม่คาดฝันว่าจะมีเหตุร้ายกลับกลายเป็นเช่นนั้นมัวแต่เกี้ยวสาวเพลินอยู่ก็ถูกพวกครัวเมืองนครราชสีมาฆ่าฟันโดยไม่รู้สึกตัวล้มตายลงเป็นอันมาก สาวงามเหลือผู้เสียสละเลือดเนื้อถลาลุกขึ้นและเข้าแย่งดาบจากขุนพลเพียรามพิชัยอย่างอาจหาญชะตากรรมของยอดหญิงผู้นี้ถูกกำหนดมาให้จบลงในช่วงระยะเวลาอันสั้น เพราะขณะที่สาวงามคว้าดาบจากขุนพลเพียรามพิชัยเพื่อหมายสังหารบุคคลซึ่งตัวเองได้เสียสละเลือดเนื้อและร่างกายอุทิศเพื่อหมายความอันยิ่งใหญ่ของชาติความเป็นไทยขุนพลเพียรามได้สะดุ้งตื่นเพราะเสียงโห่ร้องนั้นได้แย่งดาบกลับขึ้นมาได้นางสาวเหลือแห่งคืนการกอบกู้อิสรภาพเพื่อครอบครัวไทยถลำวิ่งออกไปจากค่ายอย่างสุดแรงเกิดคว้าได้ดุ้นฟืนซึ่งไฟยังลุกไหม้อยู่อย่างโชติช่วงโดยเพียรามพิชัยวิ่งควงดาบตามมาข้างหลังอย่างกระชั้นชิดแต่นางสาวเหลือได้ไปถึงจุดมุ่งหมายหมู่เกวียนซึ่งบรรทุกดินดำจอดเรียงรายเป็นหมู่กันอยู่ก่อนท่อนฟืนยังชนไฟอยู่ถูกแย่ลงไปในเกวียนเล่มหนึ่งวินาทีนั้นทุกสิ่งทุกอย่างกลายเป็นจุนมหาจุนร่างของยอดวีรสตรีไทยที่ถูกลืมผู้นี้ย่อยยับแหลกลานไปในพริบตาพร้อมกับร่างของขุนพลเพียรามพิชัยวิ่งไล่เข้ามาติดๆเกวียนบรรทุกดินดำซึ่งจอดไว้ติดๆกันทลายแหลกลุกไหม้เป็นไฟไปหมดพวกนายกองนายหมวดลาวตกใจจัดกระบวนทัพไม่ติดถูกพวกครัวไทยฆ่าตายเป็นอันมากฝ่ายพญาประหลัดพญานรงค์สงครามจึงสั่งให้พวกครัวไทยเก็บสัตวุธเสบียงอาหารและให้ไปตัดไม้ไผ่มาทำค่ายขึ้นที่ทุ่งสำริดเพื่อจะได้เป็นที่ต่อสู้กับพวกลาวอีกต่อไป การทำค่ายเพิ่งเสร็จไปค่ายเดียวก็ต้องออกมาสู้รบกับพวกลาวที่ติดตามมารบอีกจนพวกลาวแตกพ่ายไป พวกที่เหลือตายก็รีบนำความไปแจ้งเล่าสาเหตุให้เจ้าอนุวงศ์ทราบทุกประการฝ่ายเจ้าอนุวงศ์เมื่อทราบเรื่องก็ทรงเดือดดาลเป็นอันมากอุทานว่าแทนที่จะยกทัพไปตีบางกอกอันเป็นจุดหมายได้อย่างสมหวังกลับมาลบกับผู้หญิงเสียลี้พลและเสียเวลาไม่เป็นเรื่องทหารเวียงจันทร์ที่ยกมาครั้งนี้ล้วนได้ฝึกปรือไว้อย่างดีเคยออกทัพจับศึกกับพม่าหลายครั้งเหตุไฉนโดนทัพครัวเฉลยมีแต่ไม้ค้อนกับเสียมเป็นอาวุธตีไม่แตกไปหลงผู้หญิงมันอวดแต่ขาลายมอมกินข้าวสุกเสียข้าวสารซื่อๆว่าแล้วก็สั่งให้เจ้าสุทธิสารผู้บุตรคนโตเจ้ากำพร้าเจ้าปานคุมพล 3,600 นายกลับไปต่อตีพวกครัวเฉลยเมืองนครราชสีมาให้จับมัดมาทั้งหมดแล้วรีบต้อนไปเวียงจันทร์โดยด่วน ฝ่ายพญานครราชสีมาทราบข่าวศึกยึดเมืองนครราชสีมาและกวาดต้อนเอาครอบครัวไปเป็นอันมากก็รีบออกจากเมืองคูขันเกณฑ์กำลังหัวเมืองรายทางมาทั้งกลางวันกลางคืนพอดีเจอกองทัพเจ้าสุทธิสารก็เข้าตะลุมบอลด้วยอาวุธสั้นฆ่าฟันกันล้มตายทั้งสองฝ่ายส่วนครัวเมืองนครราชสีมากำลังใจดีอยู่แล้วเมื่อมีกองหนุนมาช่วยกลับมีกำลังใจฮึกเหิมและดมเข้าตีข้าศึกซ้ำเติมทั้งพญาสุภมาศที่อยู่ในเมืองนครราชสีมาก็ขี่ม้าคุมพลชาวเมืองออกมาต่อรบเป็นศึกกระนาบและได้ตัดศีรษะหัวหน้าฝ่ายกองลาวได้คนหนึ่งนำไปเสียบประจานไว้ที่หน้าค่ายไทย พวกเวียงจันทร์ที่เสียกำลังใจอยู่ก่อนและเห็นทัพมาช่วยพวกครัวหลายด้านก็แตกละสำละสายเจ้าสุทธิสารรวมกำลังเข้าตีหลายครั้งไม่สำเร็จก็หนีมารายงานเจ้าอนุวงศ์แม่ทัพใหญ่ผู้เป็นบิดา เจ้าอนุวงศ์เมื่อทราบข่าวศึกก็ยิ่งเสียพระทัยเป็นทวีร้อนพระทัยเป็นกังวลการศึกครั้งนี้มากพอดีทัพเจ้าราชวงศ์ได้กวาดต้อนครัวเมืองปากเพียวมาถึงก็เข้าแจ้งบิดาว่า ได้ครัวไทยมา110ครัวจีน220ลาวหมื่นเศษยังได้ทราบมาว่ากองทัพกรุงเทพมหานครได้ยกขึ้นมามีกำลังมหาศาลและยกมาหลายด้านคือยกมาตั้งอยู่กรุงเก่าบ้างยกไปทางนครนายกบ้างทางปราจีนบุรีบ้างกบินบุรีบ้าง เจ้าอนุวงศ์ทราบดังนั้นก็ให้กลิ่งเกรงพระทัยเกรงศึกหวาดกลัวครั้นจะขืนยึดเมืองนครราชสีมาเอาไว้เป็นที่มั่นคิดการศึกใหญ่ต่อไปก็ไม่เห็นช่องทางจะชนะเพราะข่าวเจ้าอนุวงศ์เป็นกบฏได้เป็นที่รู้แพร่ไปตามหัวเมืองรายทางที่เจ้าอนุวงศ์หลอกลวงเดินทัพผ่านมาแต่แรกหมดแล้วจะถูกรุมตีเป็นศึกกระหนาบหน้าหลังหมดทางที่จะคิดการศึกลงไปตีกรุงเทพมหานครได้อีกต่อไป จึงสั่งให้รีบถอยทัพออกจากเมืองนครราชสีมากลับไปเวียงจันทร์เมื่อวันที่ 23 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2369 แต่ก่อนจะไปได้สั่งให้ทหารทำการเผายุ้งฉางบ้านเรือนหรือทำลายกำแพงเมืองป้อมปราการที่สร้างมาตั้งแต่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชตลอดจนหลักเมืองนครราชสีมากลายเป็นเมืองร้างไปชั่วขณะหนึ่งเป็นอันจบศึกเจ้าอนุวงศ์เกี่ยวกับเมืองนครราชสีมาเพียงเท่านี้ในการที่พวกครัวชาวนครราชสีมาต่อสู้ชนะศึกเวียงจันทร์คราวนี้เมื่อปราบปรามกบฏเจ้าอนุวงศ์ราบคาบแล้วพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานความชอบสถาปนาคุณหญิงโมให้ดำรงตำแหน่งฐานันดรศักดิ์เป็นท้าวสุรนารีวีรสตรีของไทยด้วยผู้หนึ่ง เจ้าพระยาราชสุภาวดีกลับไปนครเวียงจันทร์อีกเมื่อต้นปีพุทธศักราช 2371 พอไปถึงก็เห็นว่าเจ้าอนุวงศ์กลับมาแล้วข้าหลวงยวนได้มาเจรจาว่าพระเจ้ากรุงเวียดนามให้พาเจ้าอนุวงศ์มาอ่อนน้อมสารภาพผิดและอนุทำผิดหนีไปหายวน ยวนเหมือนมารดากรุงเทพมหานครเหมือนบิดา บิดาโกรธบุตรแล้วมารดาต้องพามาขอโทษโดยเจรจาให้นำตัวเจ้าอนุวงศ์พาตัวไปลุแก่โทษที่กรุงเทพมหานคร พญาพิชัยสงครามตายใจปล่อยให้ไพร่พลพักผ่อนครั้นตกกลางคืนเจ้าอนุวงศ์ได้นำทหารเข้าจู่โจมทหารสยามฆ่าตายเกือบหมดรวมทั้งพญาพิชัยสงครามนั้นด้วย ฝ่ายเจ้าพญาราชสุภาวดีนำกองทัพขึ้นไปเจ้าอนุวงศ์ได้ให้เจ้าราชวงศ์คุมกองทัพจับตัวกองทัพทั้งสองปะทะกันที่บ้านบกหวานกองทัพลาวแพ้ถูกตามตีไปจนถึงเวียงจันทร์เจ้าอนุวงศ์จะนำครอบครัวหนีไปยังยวนอีกแต่ถูกจับตัวได้ถูกส่งมายังกรุงเทพมหานครพร้อมครอบครัว เจ้าพระยาราชสุภาวดีให้รื้อทำลายสถานที่สำคัญในเวียงจันทร์จนหมดและกวาดต้อนผู้คนมายังหัวเมืองชั้นใน พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเลือกพระยาที่จงรักภักดีไปปกครองหัวเมืองที่ขึ้นกับเวียงจันทร์โดยให้ขึ้นกับหลวงพระบางแทน ตั้งแต่นั้นรัฐล้านช้างจึงถูกผนวกโดยสยามกระทั่งตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสครั้นเจ้าอนุวงศ์มาถึงกรุงเทพมหานครแล้วพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวส่งให้ทำกรงขังเจ้าอนุวงศ์และครอบครัวเป็นการประจานประชาชนไปดูและสาปแช่งทุกวันเจ้าอนุวงศ์ถูกขังได้ 7-8 วันก็ทรงประชวรและสวรรคต ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ